สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เราอยู่ไสนี่ แจ๊บ
สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ตลาดนกฮูก
มาหาของกิน
แม่นเพราะว่ายังบ่ได้กินข้าว
พักผ่อน พักผ่อนอย่างเต็มที่จนว่าบ่ได้กินข้าวค่ะพี่น้อง มาหาแนวกินบาดทีนี้ เอ้า
คุณหนูกับคนขับรถ
ไส พู้นเด้ คุณหนูกับคนขับรถ ผู้ใดเป็นคุณหนู
คุณหนูกับคนขับรถ
เออ เอา ถ้าเบิ่งผู้ใดเป็นคุณหนูพี่น้องสิพาไปเบิ่ง
งานแข่งเรือบ้านนอก
นี่นี่คนขับรถ คนขับรถ พู้นพู้นคุณหนู
หนูกับคนขับรถ
เออ นั่นคุณหนู <laughs> คุณหนูกับคนขับรถเขาว่า
คลิปนี้ไม่ต้องถามหาแม่แหม่มกับเพชรจ้านะคะ เพราะว่า
เออ
กลับบ้านแล้ว
ไปไปเรา อั่น หลิวรถรถ เพิ่นสิว่าผีเดะไปเฮ็ดจั่งซี้กลางถนนพอดี รถมา <laughs> เบิ่งพี่น้อง
ว้ายน่ากลัว
<laughs> ขับตำตึ้งโลดเดะ
อุ้ยมื้อนี้เริ่มเจ็บแข้ง
น่ะข้อยเจ็บมื้อเช้านี่แม่เจ็บบีแข้งพะนะ
กูก็เจ็บ บ่ กูก็เป็น
ไปเฮ็ดอิหยังมาจั่งเจ็บบีแข้ง
จากบ่รู้ตื่นขึ้นแล้วเป็นโลดแหม
นั่น
เออเป็นหยังวะไม่ใช่ไม่ใช่แหม่มโอ้ไม่ใช่ติ๋มเหยียบ
เต้นหลายเต้นหลาย ม่วนหลายม่วนหลาย
แข่งเรือบันนังให้แต่กินเป็นบุฟเฟ่ต์หรือเป็นกิโล
เอาแล้ว ถามเรื่องกินกันแล้ว
บุฟเฟ่ต์ใช่ไหม
แม่แหม่มกับเพชรจ้าเมือเมือบ้านขึ้นรถตู้ไปวังมื้อแลงไปอั่น
เฟ่ร้านมันแพง เก็บ เก็บว่ะ
จัดการเรื่องเรียนน้องเพชรจ้า เดี๋ยวแม่แหม่มจะกลับมา coming soon
ที่เขาเจ้าเก็บเพราะว่าคนมันหลายเขาเจ้าเลยเฮ็ดให้
เร็วๆนี้ ไปพี่น้องย่างนำก้น พาชมบรรยากาศ เสียงเพลงใกล้เข้ามาแล้วก็สิได้ปิดเสียง
เริ่มปวดหัวไหล่แล้ววะที่แรกว่าปวดปวดแล้ว
ร้านนี้ใส่ค่ะ
ต้องเอาต้อง
พาพี่น้องเติมพลังก่อนเรา ภารกิจอื่นอื่นจั่งค่อยว่ากัน กินซะก่อน จักทุ่มเนี่ยดิว เบิ่งให้แหน่
ถามหนึ่งนะ
สองทุ่ม เอ่อ ตื่นมากินข้าวสองทุ่ม
บ่มีพอโดดเดี่ยวเดียวดาย
<laughs> บ่มีอีแม่มานำ ว้าย เสียงเพลงบักดังดังเลย ก็สิได้ปิดเสียงเดะนี่พี่น้องให้เบิ่งแต่ภาพเอาเด้อ คันท่อนใดปิดเสียงขออภัยหลายหลาย เบิ่งบรรยากาศเอาเด้อพี่น้อง ถ่ายเอาบรรยากาศมาฝาก สิได้บ่ต้องว่า อั่น โอ๊ย คิดฮอดลูกสาวเดะ นี่นี่นี่ได้ ได้เบิ่งพอได้เซา อั่น คิดฮอดเนาะ
เขาจะเลย
ว้าย คีบตุ๊กตา เล็งไว้แล้ว เล็งไว้แล้ว ชี้ไว้แล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวมา
นี่นะคะเบบี้จ้า
มี Cry Baby พร้อม
ถ้าคุณแม่ว่าไม่ผิดเลย
เอาหยังคือย่างลัดไป <laughs> ย่างไปส่องตู้ ตู้ตุ๊กตา
ว่าหิวข้าว
นี่ล่ะเรามุ่งไป อั่น เราไปกินหมูกระทะก่อน จั่งมาย่าง เล็งไว้ เล็งไว้ อ๊า ตุ๊กตา เต็มเลย นั่นนั่น <laughs> อยากได้แล้ว เล็งไว้แล้ว เดี๋ยวกินข้าวแล้วเราก็มาเอา ตอนนี้ความหิวอยู่ที่ระดับอะไรคะ
เก้าจุดเก้า
เก้าสิบเก้า <laughs> หิวมาก
โอเค
คำสุภาพเด้อพี่น้องค่ะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ สวัสดีค่ะ